สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังผู้สนใจ ในพระเครื่องวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง และ มีศรัทธา ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่าน พระท่ากระดาน ทำไมจึงมีชื่อเสียงมา ยาวนาน แสดงว่า พระท่ากระดาน ต้อง มีอะไรดีแน่นอน พอเอ่ยถึงท่ากระดานเราก็จะนึกถึงวัดท่ากระดาน ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี อันนามว่าพระท่ากระดานนี้เป็น พระเนื้อตะกั่วสนิมแดง เป็นหนึ่งใน เบญจภาคี พระเนื้อโลหะ ศิลปะเป็นศิลปะอู่ทองบริสุทธิ์ เป็นพระเครื่องสร้างในยุคสมัยอู่ทอง มีประวัติการสร้างชัดเจนกว่า 600-700 ปี เป็นพระมีชื่อเสียงมานาน มีนาม ต่างๆ ที่ คนตั้งให้ หรือว่าเป็นที่รู้จักกัน เช่นว่า พระเกศมิตาแดง ขุนศึกลุ่มแม่น้ำแม่กลอง เหตุที่ได้นามว่าขุนศึกลุ่มแม่น้ำแม่กลอง เพราะว่า นักรบสมัยก่อน บรรดาแม่ทัพนายกองทั้งหลายจะต้องมีพระท่ากระดานติดตัวในยามออกศึก จึงเป็นที่มาของ ขุนศึกลุ่มแม่น้ำแม่กลอง สมัยก่อน นักเลง คนไหน ที่ไม่รู้จักพระท่ากระดาน เป็นไม่มี ท่านผู้ฟังผู้ชมทั้งหลายคงสงสัยว่าท่านมีพุทธคุณด้านไหนบ้าง หรือท่านมีพลังอะไรบ้าง โดยตัวของกระผมเองก็มีความสงสัยมานาน แต่พอ หันมา ปฏิบัติธรรม สายสติปัฏฐานสี่ ก็ ทำให้ ท่านพระฤาษีมีท่านทวดฤาษี เป็นอาทิ และก็ท่านครูบาอาจารย์มีท่านหลวงปู่ใหญ่เป็นอาทิ ท่านได้มีเมตตา แนะนำ การ จับพลัง พอ จับพลังได้แล้ว ท่านก็มาแนะนำการสร้างอุปกรณ์ ตรวจวัดพลัง เพราะว่าการจับพลังนั้น เป็นปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตน แต่ถ้ามีอุปกรณ์ ที่เป็น รูปธรรมมากขึ้น เช่นเป็นขดลวดวัดพลัง ก็จะทำให้คนทั้งหลายเห็นได้ง่าย แล้วก็ไม่เป็นปัจจตัง สามารถพิสูจน์ได้ทดลองได้ ทำนองเดียวกับการ ทดลองวิทยาศาสตร์ โดยอาศัย ญาณบารมีประสิทธิของ ท่านพระฤาษีและท่านครูบาอาจารย์ดังกล่าวมา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ โปรด Subscribe เพื่อจะได้ รับชม คลิปดีๆในโอกาสต่อไป และก็โปรด แชร์เพื่อ เป็นการ ช่วยกัน สืบทอดพระศาสนาสวัสดีครับ